สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีวิไล งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.อำเภอศรีวิไล จัดโครงการกีฬาต้านยาเสพติด เพื่อให้นักศึกษาและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อีกทั้งยังได้ใช้ทักษะด้านกีฬาไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด ณ สนามกีฬาที่ว่าการอำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายมงคลพลาลี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอศรีวิไล และคณะครู นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการ กีฬาสัมพันธ์สร้างสรรค์สามัคคี มีทักษะวิชาการต่อต้านยาเสพติด บึงกาฬเกม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองบึงกาฬ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.อำเภอศรีวิไล ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬากลุ่มภูธานีเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬา โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬ วิสิตอำนวยศิลป์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ทั้งห้าตำบล ได้แก่ ตำบลนาสิงห์ ตำบลนาแสง ตำบลนาสะแบง ตำบลศรีวิไล ตำบลชุมพร ได้จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี ไอ ซี ที ณ สกร.ทั้งห้าตำบล ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.อำเภอศรีวิไล เป็นตัวแทน สกร.จังหวัดบึงกาฬ เข้าร่วมมหกรรมวิทยาศาสตร์สัญจรเพื่อการเรียนรู้ ณ โรงเรียนหนองบัววิทยาคาร จังหวัดหนองบัวลำพู งานการศึกษาต่อเนื่อง ระหว่างวันที่ สาม ถึง เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ตำบลศรีวิไล จัดโครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง รุ่น สอง กลุ่มแปรรูปอาหาร หลักสูตรการทำส้มหมู จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ณ ศาลาประชาคม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ตำบลนาสะแบง จัดโครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง กลุ่มทำอาหารขนมไทย หลักสูตร จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ณ สกร.ตำบลนาสะแบง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ตำบลศรีวิไล ได้จัดโครงการชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตร กลุ่มทอเสื่อกก รุ่นหนึ่ง สถานที่จัด ณ บ้านอู่คำ หมู่ เจ็ด ตำบลศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ตำบลนาแสง จัดโครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตร การทำส้มหมู หน้าบ้านหนังสือชุมชน ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.อำเภอศรีวิไลได้ดำเนินการจัดโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตร การสานตะกร้าหวายเทียม จำนวน สิบแปด ชั่วโมง ณ ร้านเช่าชุดยายพา หมู่ สอง ตำบลศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ตำบลนาสะแบง จัดกิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการการบริหารจัดการขยะในชุมชน โดยให้การให้ความรู้ในการแยกประเภทของขยะ ณ บ้านหนองบัวเงิน ตำบลนาสะแบง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ตำบลนาแสง จัดโครงการพัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตร การทำขนมไทย ขนมเทียน หน้าบ้านหนังสือชุมชน ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครู สกร.อำเภอศรีวิไล ร่วมจัดกิจกรรม วันเด็ก สกร.ส่งความสุขให้น้อง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้จัดกิจกรรม ร้อยสายคล้องแมส และกิจกรรมวาดรูประบายสี และขนมของรางวัล จากคณะครู สกร.อำเภอศรีวิไล สถานที่จัดกิจกรรม โรงเรียนบ้านหนองจิก ตำบลนาสะแบง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ งานภาคีเครือข่าย วันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวฤทัยรัตน์งามสิทธิ์ ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาพื้นที่ภูทอกเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดบึงกาฬ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครู สกร.อำเภอศรีวิไล ร่วมกิจกรรม วันครู ครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนศรีวิไลวิทยา อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววนิดาโสชมพู และนางสาวปนัดดา นันทา ครูผู้สอนคนพิการ เข้าร่วมพิธีเปิดวันพิการสากลจังหวัดบึงกาฬ ณ โรงแรม บี เค พาร์ค อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ สกร.อำเภอศรีวิไล ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ